สวัสดีครับมื้อนี้แอดก็เดินทางมาที่วัดปู่ขุน เพื่อมาติดตาม แนวทางเลขล็อกเงินล้าน งวดประจำวันที่หนึ่ง มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันเลยครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการครับปู่
อ้าวเจริญพรเจริญพรเป็นจังได
ครับ ครับมื้อนี้
มาเอาล็อกเงินล้านติ
ล็อกเงินล้านไหมปู่ ครับ เอฟ ซี ขอมาหลายไหมปู่
มัน มันอยู่บนมันผลขึ้นเป็นลงเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อเป็นตกกลับ
ครับ
ศูนย์แปดเป็นตก ตกกลมอยู่แต่ว่า <laughs> วัตสีมีนี่ล่ะ
ครับปู่
สลับทางสลับขัวกัน
ครับ เอามาติดตามครับ
ไฟมาว่าเต็มมันเลยสับปลักปอกแปกมันก็เลยไปทางหนึ่งเลยไปคนละทิศละทาง
ครับปู่
ทุกเที่ยวมันก็บ่รุดแต่เที่ยวนี้มันจะกลับมาตรงๆอยู่ดอก
ครับ
เที่ยวก่อนว่าสิแตกดีๆเลขงามๆเที่ยวนี้ก็เลขงามอยู่
ครับ
แต่ว่าสิมีสิมีแถมคู่หนึ่งเด้อเลขแถม อย่างละคู่
ครับปู่ มีเลขแถมพร้อมที่ปู่
แม่นมันคิดว่ามันสิมาเบิ่นเอาเอาตัวเบิ่นละแถม
อ่า ครับ อืม
เอาเลขเอาเลขอัน นั่นใส่เข้าไปเลขเบิ่นนั่นล่ะ ล็อกเงินล้านสูตร สูตร ล็อก ล็อกเงินล้าน
ครับปู่
เลขบ่เข้าโอ้ยคันบ่ท่าน้อยมันคือเข้าดีแต่มันบ่เข้า ล้าน มื้อนี้ล่ะมื้อมันสิเข้า บ่เข้าเที่ยวนี้ไผสิเข้าให้มัน
ครับปู่
มันหลุดไปแล้วเด้ ที่หนึ่งมีข้อ ยังมีข้อ มีคอ หกสิบหก
ครับปู
ล่าง
เป็นบนล่างเนาะปู
เป็นเลขบนเลขล่างแต่ว่าเสียคู่บนให้ย่างละคู่ไหม
ครับ
อันนี้บน ศูนย์ หก เก้าห้า เคยเป็นแชมป์บ่เป็นแชมป์มันเงิดบางหนึ่งหันน่ะมันไปดิดไปคนละทาง แปด สี่ แปดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสาม หก สอง หกสองห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สามเก้า มันจะเรียกงามๆอยู่ดีเดียวนี้ก็ได้เป็นตะแตกอยู่
ครับปู
สามเก้า สองแปด
เป็นบนล่างใช่ไหมปู
บัว
แยกบนล่าง
แยกคือเก้านั่นล่ะ
ครับ
ไปของมัน
แยกบนแยกล่างคือเก่า จ้ะ
อันนี้ตัวแถมนี่ แถมเลขบนให้นี่สี่กับ สี่กับสี่นี่อ่านี่ตัวแถมเลยนี่เด้อ
โนตัวแถมซีซีถูกปู
แม่น
แถมบนสี่สี่เนาะปู่
ตัวแถมบน คือเลขวิ่ง ให้ตัวเดียว
ตัวเดียวแขนๆเลยแม่นบ่ปู่
วิ่งเอาคักๆเลย
ครับ
แต่ว่าสี่นี่ในสูตรมันมาทั้งล่างทั้งบน มันบ่มาข้างเดียวแต่ว่าให้มันอยู่บน
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
สี่เม็ดเดียว
บนวิ่งสี่
วิ่ง วิ่งเอาสี่ตัวเดียวนี่แหละบน รูดเอาเงินล้านเดี๋ยวจะเพิ่ง เรียนนักๆเรียนดี
สายวิ่งสายแล่นติปู่
ๆยันถ้าเตรียมก่อน
หลุด หลุดออกเงินล้านเลยนะครับปูว่า
เลข กลม เอาผมยังไปเอาอันนี้กลม
ครับว่าไปเอาปูกลม
ลืมข้าว
เด่นไปที่ศูนย์หกบ่ปู
บ่กลมไว้มันมันศูนย์กับมาตัวหนึ่งเนี่ยนะไหม
อ๋อครับ
ให้เด่นไว้ซะมันมา ศูนย์มันมาค้ำกันอยู่กับสี่
ครับ
อ๋อครับ
มันเป็นตัวค้ำกันมันเป็น ให้ว่าจักไผสิเป็นไผไหม
ครับปู
ศูนย์กับสี่กับแปดไหม
อ๋อ
เลขสามตัวนี่ อันนี้ก็กลม สามตัวศูนย์ ศูนย์สี่แปดวางสิหลุดไป
ครับ
จักตัวใดสิเป็นตัวมา สามตัวนี่อาจจะมานำกันเลยหรือสิมาสองตัวก็ว่าจักนะ
อืม ศูนย์สี่แปดที่ปู
แต่ว่ามาแน่นอน
ครับปู
ก็ตัวร่อง
ลองสองแปด
ติดแปดติดสี่ติดศูนย์นี่ ทุ่มได้เลยนะ
ครับปู
เพราะว่าสีบนสีล่างมักจังได้กะ
อ่าครับ
ทุ่มได้เลยขันติดสองสามตัวนี่
ปู ปูแยกบนแยกล่างให้นะครับเดี๋ยวให้ปูเขียนล่างให้ครับจังแคปหน้าจอ
ล่างมันนี่
ครับ
ล่างเห็นไหมมันจะหมดเคียงกันนะ ล่าง
โอนละล่างนี่แถมหาหาแม่นบ่ปู
แถมหาหา
ครับ
คิดว่าเลขสิมาเบิ่นแม่หวดมันมาเบิ่นมา วิ่ง
เม็ดเดียวคือกันบ่ปู่ล่าง
เม็ดเดียวเพื่อกัน
ครับล็อกเงินล้านนี่ปูแยกบนแยกล่างให้เด้อครับ
วิ่ง
เอฟ ซี บนวิ่งไปที่สี่เม็ดเดียว
อ่าคือกัน
อืมครับปู เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ
หามันมาตัวเดียวนี่ก็เลยให้มัน
เป็นพระเอกเลยบ่ปู
ให้มันเป็นพระเอกเลย อันฟังนี่มันมา ศูนย์กับสี่กับแปดมาครบมันว่า
ว่ามันนั้นน่ะ
ฟังนี่มาเขามาหาตัวเดียวเลยให้มันเป็นพระเอกเลย
ครับ
ครับ
ลงรถทั้งหมด
ให้มันเป็นพระเอกไปเลย ฟังนี่มันมาเต็มสูตรสามตัวเด่นมันว่า
ครับ
ฟังนี่มันมาแจมมูเขามา
ครับปู่
มันแจมเขามาตัวหนึ่งแต่ว่าสี่กับมาเด่นมาเต็มคือเก่าดิ
ครับ
แต่ว่าหามันมาแปลกๆก็เลยเอามันเข้ามานำมู
ครับ
กลุ่มเด่นกะ หกแปด
เด่นไปที่หกแปด
โอ้ยชื่อว่าอย่างเลยนี่ก็คือหมดเก่า
หกแปด ตัวนี้ ตัวร่อง ตัวร่อง
มันชื่อว่าอย่างเรียกหน่อยนี่
ธรรมดาก็เก็ด
ศูนย์
สามหาก็ได้คือเก่า
ศูนย์หกเก้า
ครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็ร่อง ในสามวงอย่างนี้
อืม อ่าครับเอฟ
ซุ่ม
ซี
ซุ่มซุ่มถิ่มได้ นี่ตัวหนึ่งมันหาเสียมันมา หัวเหล็กเก็ดตัวมันสิมี
เดี๋ยวปูเขียน
เบิดแล้วแมันบ่ปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียน
โลโก้ก่อน
เหล็กเก็ดตัวมันสิมีมันสิมีว่ามาเบิ่นอยู่สองเบิ่นสามเบิ่นอยู่
ครับ
อย่างละสิบคู่สิบหางนะครับปูแยกบนล่างให้เลยเตรียมแคปหน้าจอ
เพราะแต่สิให้นี่ละตะกี้ก็มีเก่าสั่นละให้ให้เรียกเป่าไปซื่อๆดอกเอ้า
ครับ แถมแถมเป่ามา
อ่า
อ่าครับ
เอาเตรียมแคปหน้าจอครับผม
มันธรรมดามันก็มีเก่าสั่นละ
ครับปู
อันนี้เป็นเลขแถมแม่ซีซีกับหาหาใช่ไหม
ครับปู
ธรรมดามีเก่าคูสั่นละ
แคปหน้าจอเด้อครับ เอฟ ซี
วิ่งของตัวตั้งแต่ศูนย์หกเก้า
ครับแคปหน้าจอครับ เอฟ ซี ครับแนวทางครับปูแยกบนแยกล่างให้ครับอย่างละสิบคู่ครับวิ่งบนสี่เม็ดเดียวครับปูเด่นให้สามคู่ครับมีศูนย์ หก แปด สี่ และก็สี่ ศูนย์นะครับนอกนั้นเป็นตัวร่อง และก็ล่างครับวิ่งห้าเม็ดเดียวครับ ปูเด่นไป ที่ห้านะครับเหล็กวิ่งนะครับแล้วก็มี สามคู่คือกันนะครับล่างนะครับมีหก แปด สาม ห้าและก็ศูนย์สอง
เที่ยวก้อนสองตัวนี่ดังมันว่า
ครับปู
มันเข้ามาเที่ยวนี้
ครับ
นี่เป็นตัวดังนี่รอบวันที่สิบหก
ครับ
ตัวเก่งหาบ่ได้เพิ่นเด้ประกาศหาบ่ได้
เอาครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันครับ
แถวนี้มันมามันอาจจะมาแถวนี้ก็บ่จัก
อ่านให้เพิ่นฟังแหน่ว่ากุ้ง
ว่ากุ้งลิ้นแข็งอยู่ขั้นเร่งข้าง
ครับ
ไปโดนขับไปขับรถโดน
ครับ
ขั้นเร่งยังค้างอยู่
มื้อนี้มาเต็มชุดครับฉบาผ้ารวยวิไลให้โชคบ่าวกุ้งผ้ารวยนะครับ อีหลาผ้ารวย นะครับ มานำกันนะครับมื้อนี้บ่าวกุ้งรถเพิ่นห่างเพิ่นได้มานำกัน นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณปู่เด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน
สาธุครับปู่
สาธุครับ
สาธุค่ะ
อ่า